สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพนะคะและนักเรียน ชั้นป .6 ของเราที่รักทุกคนเลยค่ะวันนี้มาเจอกับครูเพลินพิศนะคะซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนในคาบจินตคณิตกันวันนี้เราจะเรียนในเนื้อหาเรื่องอะไรวันนี้เราจะเรียนในเนื้อหาตัวนี้นะคะในเนื้อหาตัวนี้ก็คือโซโรบันคิสบุ๊ก6นะคะซึ่งเป็นเล่มที่เด็กๆชั้นป .6 ของเราจะได้เรียนกันวันนี้ครูจะมาให้พวกเราทำในส่วนของหน้าที่1หน้าที่1ส่วนไหนบ้างหน้าที่1มันจะมีอยู่2ส่วนนะคะก็คือด้านบนกับด้านล่างนะคะครูจะให้เด็กๆทำส่วนของด้านบนก่อน ทำส่วนของด้านบนซึ่งในส่วนที่1ด้านบนนั้นนะคะในหน้าที่1นั้นนะคะจะเป็นการทบทวนการ เพิ่ม การใช้นิ้วในการเพิ่มลดรวบแยกลูกคิดโดยตรงการใช้นิ้วในการเพิ่มลดรวบแยกลูกคิดโดยตรงและการใช้สูตรเข้ามาช่วยใช้สูตรเข้ามาช่วยในกรณีไหนล่ะในกรณีที่เราไม่สามารถใช้นิ้วในการเพิ่มลดหรือรวบแยกได้โดยตรงสูตรมีทั้งในโจทย์นะคะสูตรมีทั้ง 5 buddy 10 buddy 5 and 10 buddy และ 10 and 5 buddy เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มนะคะ ข้อที่1ค่ะ
เพิ่ม12
เพิ่ม12ค่ะ12เพิ่มได้โดยตรงนะคะหลัก10และหลักหน่วยต่อไปค่ะ
เพิ่ม65
65เช่นเดียวกันค่ะในหลัก10เพิ่ม6ในหลักหน่วยเพิ่ม5ต่อไปค่ะ
เพิ่ม65
เพิ่ม65นะคะ6ในหลัก10เราเพิ่มไม่ได้โดยตรงนะคะเราจะทำยังไงเราจะต้องใช้สูตร 5 and 10 เข้า 5 and 10 buddy เข้ามาช่วยนะคะเพิ่ม65เราเพิ่มไม่ได้โดยตรง65ก็คือเป็นเพื่อน6เป็นเพื่อนกับ4เราจะต้องลด4ก่อนนะคะ เพิ่ม1ลด5เพิ่ม10เพิ่มอีก5ในหลักอะไรคะในหลักหน่วยเพิ่ม5ไม่ได้แล้วนะคะเพราะ5ใช้แล้วฉะนั้นเราจะใช้สูตร10 buddy เข้ามาช่วยในการลด5เพิ่ม10คำตอบที่ได้ก็คือ142นั่นเองค่ะข้อต่อไปค่ะ ข้อที่2ค่ะ
เพิ่ม25
เพิ่ม25เพิ่มได้โดยตรงค่ะ
เพิ่ม44
เพิ่ม44นะคะในหลัก10เราเพิ่มไม่ได้โดยตรงเราใช้สูตร 5 buddy เข้ามาช่วยโดยการ เพิ่ม5ลด1เพิ่ม4ในหลัก10เพิ่มได้โดยตรงค่ะต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ
เพิ่ม25
เพิ่ม25นะคะเพิ่มได้โดยตรงไหมคะ25 20เราเพิ่มได้แต่5เราเพิ่มไม่ได้ฉะนั้นเมื่อ5ในหลัก10เราเพิ่มไม่ได้เราจะใช้สูตร10 buddy เข้ามาช่วยโดยการลด10เพิ่ม5ฉะนั้นคำตอบก็คือ94นั่นเองค่ะต่อไปค่ะข้อที่3ค่ะ
เพิ่ม23
เพิ่ม23นะคะเพิ่มได้โดยตรงค่ะ ต่อค่ะ
เพิ่ม20เอ้ยเพิ่ม55
เพิ่ม55เพิ่มได้โดยตรงค่ะต่อค่ะ
เพิ่ม45
เพิ่ม45โอเคในหลัก10เพิ่ม4ไม่ได้ถ้าเพิ่ม4ไม่ได้เราจะต้องใช้สูตร five buddy ten buddy เข้ามาช่วยในการลด6เพิ่ม10แล้วเพิ่มอีก5เพิ่ม5ได้ไหมคะเพิ่ม5ในหลัก หน่วยไม่ได้ฉะนั้นเราต้องใช้สูตร ten buddy เข้ามาช่วยในการลด5เพิ่ม10คำตอบในข้อนี้ก็คือ123นั่นเองค่ะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆพอทำได้ไหมคะคุณครูจะให้เด็กๆนั้นทำในส่วนของหน้าที่1ด้านบนนะคะ ที่ครูทำให้นั้นเป็นตัวอย่างในข้อที่1ถึงข้อที่3ครูจะเลือกโจทย์ในส่วนด้านบนให้เด็กๆได้ทำนะคะ แล้วก็จะส่งโจทย์นั้นลงไปในคลิปวิดีโอในไลน์กลุ่มของเราเช่นเดิมนะคะหวังว่าเด็กๆทุกคนคงทำได้ อย่าลืมกลับมาทบทวนหรือดูคลิปวิดีโอแล้วหัดทำนะคะเด็กๆจะได้ทำได้เป็นไปได้อยากให้เด็กๆนั้นถ่ายคลิปวิดีโอวิธีการทำเหมือนที่ครูทำให้เด็กๆดูน่ะลงในไลน์กลุ่มจะดีมากเลยถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ให้เด็กส่งการบ้านตามปกติวันนี้ครูเพลินพิศขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ